สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพระนครร้อนใจนะคะสารพันปัญหาของคนกรุงจะคลายทุกข์ได้ที่นี่ค่ะสำหรับรายการวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการบริหารงานภายใต้ทั้งชีวิตเราดูแลนะคะเป็นการบริหารงานของกรุงเทพมหานครของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นในการสรุปภาพรวมนะคะของผลงานในช่วงสามปีเกือบจะครบสี่ปีวาระการดำรงตำแหน่งของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะและวันนี้เราจะเริ่มต้นกับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแพทย์หญิงมารินีสุขเวชวรกิจนะท่านรองผู้ว่าที่ดูแลในเรื่องของ การแพทย์สำนักอนามัยการสุขภาพอนามัยของคนกรุงนะคะแล้วก็รวมไปถึงความปลอดภัยของคนกรุงด้วยค่ะต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแพทย์หญิงมารินีสุขเวชวรกิจค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
รองค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะงานในส่วนของท่านรองที่ดูแลภายใต้การบริหารของท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย หลักๆแล้วดูแลเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องการแพทย์การสาธารณสุข
ค่ะ
ค่ะ
ทำอย่างไรที่ให้คนกรุงเทพอายุยืน นะคะและ แล้วไม่เจ็บป่วยไม่เป็นผักเป็นปลานอนอายุยืนเฉยๆแล้วต้องไปพรมน้ำไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอโทษวันนี้เป็นหวัดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เสียงอาจจะไม่ค่อยจะแจ่มใสนัก
ค่ะทำงานหนักนะดูแลด้านสุขภาพสาธารณสุขแต่ว่าดูนี่นะเป็นผลสะท้อนว่าท่านท่านท่านทำงานหนักจริงๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะภาพรวมนโยบายด้านสาธารณสุขความปลอดภัยต้องพูดว่าภายใต้อย่างที่คุณจิรวรรณบอกไปทั้งชีวิตเราดูแลภายใต้นโยบายท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์ท่านมอบให้
ค่ะ
ทุกคนนะบุคลากรทุกคนในกรุงเทพมหานครเนี่ยเดินไปในทางแนวทางเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะภายใต้ความรับผิดชอบของท่านรอง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อถ้าพูดถึงในเรื่องของสุขภาพนะคะ เราก็แบ่งนะคะแบ่งเป็นสองเรียกว่าถ้าแบ่งตามวิชาการก็คือแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนที่รักษาก็คือโรงพยาบาล
ค่ะ
นะคะพูดง่ายๆนะคะแต่ส่วนที่ป้องกันโรคคือสำนักอนามัยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยสำนักอนามัยเนี่ยก็จะมีงานที่เราทำเป็นปกติวิสัยอยู่แล้วที่จะลงเยี่ยมบ้านเยี่ยมชุมชนเยี่ยมประชาชนนะคะแล้วก็ฉีดวัคซีน
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยป้องกันไม่ให้คนเป็นโรคกันนะคะและมีศูนย์บริการสาธารณสุขหกสิบแปดแห่งเพื่อจะดูแลในเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นงานของศูนย์บริการสาธารณสุขซึ่งตั้งแต่รับตำแหน่งมานะก็ท่านว่าก็บอกว่าให้เข้มข้นขึ้นให้มีความ มีความแม่นยำในการวินิจฉัยโรคมีความ ดูแลอย่างอย่างเข้าใจถึง ถึงถึงบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ให้สุดๆเลย ส่วนด้านของโรงพยาบาล ท่านก็มีนโยบายว่าโรงพยาบาลของเราเนี่ยควรจะมีให้ครบนะฮะที่ประชาชนจะพึ่งได้ภายในกรุงเทพนั้นเนี่ยเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยค่ะครอบคลุมค่ะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเดิมเนี่ยโรงพยาบาลของเราก็จะมีอยู่กระจุกอยู่ตรงกลางนะ
ครอบคลุมทั้งพื้นที่ของกรุงเทพ
ค่ะ
คะแล้วก็โรงพยาบาลใดที่ไม่ถึงสองร้อยเตียงเนี่ยอัพให้ถึงสองร้อยเตียง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็คุณภาพของโรงพยาบาลนั้นเนี่ย ก็จะต้องมีความเชี่ยวชาญที่เอ่ออย่างเช่นโอเคถ้าเผื่อว่าเป็นโรคตาอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีโรงพยาบาลที่เก่งทางตาเลย
ค่ะเป็นเฉพาะด้านไป
เฉพาะด้วยเพื่อที่ได้คนกรุงเทพจะได้ไม่ต้องลำบากไปพึ่งที่อื่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรายังสร้างมหาวิทยาลัยขึ้นโดยมีพระราชบัญญัติออกมาเรียบร้อย ก็คือเป็นมันสมองของที่จะชี้ทิศทางนะคะการเจริญของคนของกรุงเทพว่าเป็นอย่างไร มีการฝึกเรียน ทางแพทย์ทางพยาบาล
ค่ะ
ให้ครบถ้วนค่ะ
อืมที่ผ่านมาเนี่ยโครงการที่ท่านรองรู้สึกว่าโดดเด่นมากที่สุด มีโครงการอะไรบ้างคะ
จริงๆเนี่ยในทุกนาทีที่ทำเนี่ยนะก็คิดว่าโดดเด่นทุกทุกเรื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเท่าที่โพลโพลออกมาก็โอเคนะฮะสำหรับงานของเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ไข้หวัด สองพันเก้า นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้หลายท่านคงจำได้ว่าเราออกมา รณรงค์เรื่องผูกแมสนะคะท่านผู้ว่า ล้างโรงเรียน
อืม
ทุกอย่างเนี่ยนะทุกภาคส่วนของเราทั้งอสสทั้งเจ้าหน้าที่ของเราทั้งแม้กระทั่งสำนักงานสำนัก การศึกษาพัฒนาสังคมทุกสำนักเนี่ยมาร่วมกันทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราสามารถที่จะทำให้ไข้หวัด สองพันเก้า เนี่ยสงบได้ใน สี่สิบห้า วัน
ค่ะ
ซึ่งถ้าย้อนไปดูประเทศนะคะที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้เช่นเม็กซิโกเนี่ยนะก็ก็ยังยังช้ากว่าเรานะคะและมีผู้เสียชีวิตมากกว่าเราเยอะ
ค่ะ
นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างเช่นโรคมือเท้าปากนะที่เพื่อนบ้านเราต้องเสียชีวิตไปกทมเราก็ดูแลควบคุมได้
ค่ะ
อืม
นะในเวลาที่ จำกัดเลยฮะเวลาที่สั้นๆและไม่มีค่ะ
ตอนนั้นยังจำกันได้ก็เป็นข่าวเป็นคราวนะคุณจิรวรรณคะ
ค่ะ
อืม
โรคมือเท้าปากเนี่ย มาตามชายแดนแล้วก็หลายๆคนตกใจเหมือนกันเพราะพบว่าปีติดเชื้อในกรุงเทพมหานคร
นะ ค่ะ
แต่ตอนนั้นคุณหมอทำงานหนักมากๆเลยก็ไป เขาเรียกว่าต้องสกัดกั้นไปไปเช็คไปไปดูตามโรงเรียนต่างๆใช่ไหมคะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า ทุกโรงเรียนค่ะค่ะ ก็เราพอพอเราลงไปปั๊บเนี่ยนะคะก็หนึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเขตทุกเขตเนี่ยตื่นตัวหมดว่าเอออันนี้เรื่องสำคัญนะท่านรองลงมาเองนะอันนี้ก็ก็ตื่นกันไปหมดแล้วก็ทำให้ควบคุมได้รวดเร็วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อีกอันหนึ่งที่น่าภูมิใจมากนะคะคืออันนี้ต้องเป็นความดีของท่านผู้ว่าแท้ๆท่านบอกว่า จัดสัปดาห์ฆ่ายุงลายเลยนะคะ
ค่ะ
ทีแรกเราก็บอกฆ่าเนี่ยมันไม่เหมาะกับคนไทยนะท่านบอกเอาให้ชัดๆเลยฆ่ายุงลายเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันศุกร์เนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ช่วงนั้นช่วงหนึ่งเนี่ยเราจะจัดการกำจัดยุงลายแล้วเอาเพื่อนบ้านเรานะคะตำบลที่ติดกับเราอย่างอยู่จังหวัดอื่นๆเนี่ยนะคะเอาเข้ามาร่วมกันทำในวันเดียวกันเพื่อไม่ให้ยุงเนี่ยจากเราวิ่งหนีไปหาเขาและเขาหนีมาหาเรา
ค่ะ
ค่ะ
นะคะตรงนี้พร้อมกันไปเลยเนี่ยก็ทำให้
อืม
ทำให้ไข้เลือดเลือดออกเนี่ยนะคะลดลงจากเมื่อปีห้าหนึ่งที่ผู้ว่าเข้ามานั้นเนี่ยสองหนึ่งเจ็ด สองร้อยสิบเจ็ดต่อแสนประชากร
ค่ะ
ลดลงมาเหลือขณะนี้เนี่ยแปดสิบสาม
ค่ะ อันนี้ตัวเลข
ต่อแสนตัวเลขชัดเจนค่ะอยู่มาในกราฟก็จะมีขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะยุงลายนี่ต้นเหตุไข้เลือดออก
อืม
ค่ะ
เลยซึ่งระบาดทุกปีดูจากภาพท่านผู้ว่าเองท่านได้มาคุมเข้มเลยกำชับให้เข้าไปจัดสัปดาห์ยุงลายนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ เขาไปดำเนินการด้วยใช่ไหมคะที่ในพื้นที่ต่างๆค่ะ
ใช่ค่ะ ท่านผู้ว่าลงทุนเองหมดเลยค่ะเนี่ย ยุงตัวผู้ตัวเมียยืนคู่คู่กับท่านเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีโรคอื่นๆที่เราให้ความสำคัญเหมือนกัน
นะ อ่า
โรคเอดส์ วัณโรค เบาหวานโรคอ้วนด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะวันที่เจ็ดเนี่ยนะคะจะมีการรณรงค์เรื่องเอดส์เป็นเป็นครั้งใหญ่เลยค่ะที่กทมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำอะไรบ้างคะ
มูลนิธิโรคเอดส์ของเราเนี่ยนะของกทมเนี่ยเราจะมีทั้งดาราทุกคนนะฮะให้ความรู้เรื่องเอดส์นะคะแล้วเราก็จะส่งสัญญาณออกไปเลย
ค่ะ
ว่าจะป้องกันอย่างไรอะไรทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะเตรียมของงบประมาณของกทมช่วยสนับสนุนด้วย
ค่ะ
นะอันนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณหมอดูเรื่องของโรคภัยต่างๆนี่
อืม
ค่ะ
เลยต้องคุณหมอเลยนะคะเข้าไปช่วยดูแล
อ่าแล้วสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยค่ะสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราเห็นแล้วว่ากรุงเทพเนี่ยเออเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมากแล้วก็เราติดอวอร์ดมันเนี่ยนะคะ
อืม
ค่ะ
ตั้งสามปีซ้อนในยุคท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็บอกให้มันน่าเที่ยวเฉยๆมันไม่ได้นะมันต้องน่าอยู่ด้วย
ค่ะ
และน่ามาอยู่กับเราอะนะเพราะนั้นเนี่ยมันต้องมีคำว่ากรุงเทพสะอาดร่มรื่นคือ clean and green นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราก็รณรงค์นะคะรณรงค์ว่าปั๊มน้ำมันโรงเรียนมัสยิดนะคะวัด นะคะศูนย์บริการสาธารณสุขตลาดทั้งหมดเนี่ย มาร่วมกันทำความสะอาดครั้งใหญ่แล้วก็ทำรักษาให้สะอาดไปเรื่อยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ เราก็ประกวดกันนะฮะทั้งหมด สองพัน กว่าแห่งเนี่ยมาร่วมประกวดกับเราพันกว่าแห่ง หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
แห่ง
อืม
สองพันสองร้อย แห่งเนี่ยมาร่วมประกวด หนึ่งพันห้าร้อย แห่ง
ค่ะ พูดถึงเรื่องความสะอาดในช่วงที่ผ่านมาทั้งปีที่แล้วกับกับปีนี้ถึงแม้สถานการณ์เรื่องน้ำท่วมมันจะไม่หนัก
อือฮึ
แต่ว่าปีที่แล้วน้ำท่วมหนักเลย
ค่ะ
โรคที่มากับน้ำต่างๆ แล้วก็สภาพแวดล้อม
อือฮึ นั่นใช่ค่ะ
ค่ะ ท่านรองก็ดูแลด้วย
โอ้อันนี้น่าสนใจมากนะที่
ค่ะ
คุณหมูพูดขึ้นมาก็คือว่า เออคนก็แปลกใจนะคะแม้กระทั่งเพื่อนบ้านเราอย่างมาเลเซียเนี่ยท่านว่าไปเยี่ยมเขาก็แปลกใจ ดับเบิลยู เอช โอ ก็แปลกใจนะคะว่า
ค่ะ
ทำไมกรุงเทพเนี่ยคุมโรคระบาดได้
อืม
อืม
ในเมื่ออุจจาระปัสสาวะจากเหนือก็เข้ามาที่กรุงเทพ
ค่ะ
ค่ะ ที่มากับน้ำใช่ไหมคะ
ขยะ ขยะก็มานะคะเอ่อทั้งหมดเนี่ย เป็นเจ็ดสิบตันได้นะคะที่กองกองกันเนี่ยฮะ
ค่ะ โอ้จำกันได้ดี
ค่ะ
เราก็เลยเอ่อเราก็
เลยปีที่แล้วค่ะ
สามารถเคลียร์ได้ในสิ้นปีก็จบ
อืม
แล้วก็เราก็ทำให้ไม่มีโรคระบาดเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นเป็นความร่วมมือของอสส
ค่ะตอนนั้น
อืม
อืมแล้วก็ของพวกเราทุกคนนะคะ
ค่ะตอนนั้นต้องควบคุมโรคที่มากับน้ำอย่างที่คุณจิรวรรณบอกนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวเพราะว่าเวลาโรคที่มากับน้ำแล้วตอนนั้น สุขอนามัยคนที่ถูกน้ำท่วมเนี่ย
ใช่ครับ
เราก็เจอกันหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
ความยากง่ายเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยในช่วงที่ท่านภายใต้การบริหารของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์เนี่ยนะคะก็มาเจอโจทย์ใหญ่ๆเลยนะคะคุณจิรวรรณทั้งหลายเรื่องเลยเรื่องน้ำท่วมเรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำท่วมนะคะ
การเมืองต่างๆค่ะ
กับน้ำไม่ท่วมเนี่ยการดูแลต่างกันเยอะเลย
ค่ะ ต่างกันไหมคะ
โอ้โหน้ำท่วมเรากว่าจะไปถึงจุดหมายนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นโอเคจากกทมไปถึงบางแคเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ครึ่งวันครึ่งวัน
ค่ะ
อืม
เพราะว่าพอขับไปแล้วเนี่ยนะพี่น้องก็จะขอโดยสารไปด้วยนะก็ต้องจอดรับจอดส่งไปกว่าจะถึงที่หมายนะ
ค่ะ
คะ
อืม
ค่ะค่อนข้างยากการเข้าไปดูแล
แล้วก็แล้วเข้าไปถึงทุกซอกทุกมุม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะต้องมี ก็จะต้องมีมีโลจิสติกพิเศษเลยอะค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นการทำงานของกรุงเทพมหานคร ถ้าจะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในช่วงน้ำท่วมเนี่ยก็ลำบาก
อืม
แต่ว่าก็เข้าไปอย่างทั่วถึงใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าจริงๆเราสำรวจก่อน
ค่ะ
วันนี้ก็ขำมากค่ะเพราะว่ามี มีคุณหมอดมยาท่านหนึ่งเนี่ยค่ะเพิ่งกลับมาจากนิวยอร์ก
ค่ะ
บอกโอ้โหนิวยอร์กที่น้ำท่วมเนี่ยต้องมาดูงานที่กทม
อืม
เพราะว่ากทมป้องกันยังไงเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
รถไฟฟ้ารถใต้ดินยังเดินได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
นะคะ
นิวยอร์กเขาตอนนี้เจอแซนดี้เข้าไปคุณจิรวรรณนะ
ก็คือ
ใช่ค่ะ
นิวยอร์กเหมือนกันหันไปเห็นบ้านเมืองเขามีกระสอบทรายมีถุง <laughs> ยังชีพเหมือนเราด้วยคุณหมอคะตอนนั้นเราก็ผ่านความยากลำบาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ต้องคนกทมหลายคนก็ก็ ประทับใจเพราะว่ามีทางกทมเนี่ยไปดูแลเรื่องของโรค
คือ คือมัน
เรื่องของขยะต่างๆค่ะ
มันเหนื่อยทั้งหมดนะคะ ทางทางฝั่งการการแพทย์การสาธารณสุขนี่ก็จะดูเรื่องโรคเรื่องขยะเรื่องอะไรทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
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 ส่วนทางฝั่งที่ จะดูว่าน้ำจะท่วมหรือไม่ท่วมเปิดประตูเท่าไหร่นะอันนี้ก็สู้กันหนักเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้ว
ตลาดสดเหมือนกันท่านรอง
ใช่ตลาดสดเหมือน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
กันค่ะ
อืม
เออเห็น